แล้วครับ โอ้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  นวบนวบพี่น้อง เฮ้ยโอ้ โอ้ใส่สวยพี่น้องปลาดุกน้อยอีกแล้วโอ้โอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้ว นวบนวบนวบใส่สวยเอาแล้วเอาแล้ว นวบเลยพี่น้องโอ้เอา เอา โอ้ย
เบ็ด เบอร์15อยู่เฉยนี่ เอาละ สวัสดีครับผมสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเล็กพามาปักเบ็ดอีกแล้วพี่น้อง ไม้หน้าเข่าไม้หน้าแคมบ้าน ซ้ำไม้เดิมเราเบิ่งพี่น้องว่าสิได้ ปลามือป่นหรือบ่เนาะว่าสิได้แต้มเอาเหยื่อที่บ่าวเล็กใส่กะใส่เดือนคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อยากขุดยากในจักหน่อยฝนตก แต่ว่าตอนนี้ฝนหักกะเซาพี่น้อง มื้อนี้สงสัยพายุสิเข้าเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้ย่านได้เจอดีอยู่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ วันศิลพี่น้อง มา คืนเด็ดเลยพี่น้องเอ้ยว่าสิได้แต้มหรือบ่ได้เนาะ มื้อนี้บ่เล็กมาปักเบ็ดถึกมื้อวันศิลพี่น้องเอ้ย โต บรรยากาศยามแลงเสียงฟ้าห้องหึมๆอยู่ไปพี่น้องไปปักเบ็ดบ่ว่าหลายแย่ห่างพี่น้องยามมันค่ำบ่เดี๋ยวบ่เล็กสิถ่ายเบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าญาติฝนตกห่ำไป let's go มาพี่น้องมื้อนี้มากับเด็กๆชื่อว่าจังไดนี่
ใส่เบ็ดมาใส่เบ็ดนี่มาใส่เบ็ด
โอ้มากับเด็กๆเนาะจักหลังกันน่ะเบ็ดนะ
15
โอ้อันนี้พาด อันนี้เซียนหนึ่ง
เบ็ดกบ
อันนั้นเซียนเก่งอันนี้เซียนนี้ ผู้นี่มานสุดแหละบ่เล็กว่านี่จิ๋วๆเลย
นี่เครื่องอันนี้
มื้อนี้มาออกไม้เนาะ ว่าสิได้แต้มหรือบ่พี่น้องไปรุ่นนำกัน
จนฉ่ำเนาะ
บรรยากาศยามแลงๆไปหาเราใส่พี่น้องยามค่ำ
Go
Let's go ไป
นี่
เอาละเอาละปลาคอ ลงไปเลย
เอานี่ก่อน
มาพี่น้องลังแรกแต่ว่าน้ำบกพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป่งน้ำบ่ฮู้ว่าสิได้แต้มหรือบ่มื้อนี้
ได้อยู่นะ
มื้อนี้มาคืนเด็ดพี่น้องเอ้ย
แก้อันนั่นแก้อันนั้นเปลี่ยนบอลใส่ แก้แค่แขนปลา
ມື້ນີ້ຄືນເດັດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິໄດ້ແຕ້ມຫຼືບໍ່ເນາະ.
ອຸ້ຍ ພີ່ນ້ອງຫາໃສ່ ອຸ້ຍ.
ຢ່າໃສ່ຫ່າງກັນຫຼາຍນີ້ ບໍ່ໄດ້ມີຫວ່າງໃສ່ເດ້ ລາວເປັ່ງນ້ຳ. ມັນໆ ຄັບ ຫຼັງແລກວະ. ມາພີ່ນ້ອງມາ ຫຼັງສອງ.
ເຮົາຍັງຫຼັງສຸດທ້າຍຢູ່.
ມີຢູ່ຫວ່າງໃສ່. ບ່ອນແລ້ວໄຮ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເອົາເຮັດພີ່ນ້ອງ ມຸດບາດນີ້ ເອົາມຸດ ມຸດພີ່ນ້ອງ. ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ບັນຍາກາດຍາມແລງ ຫາກະໃສ່ເບັດແລ້ວ ມາພໍ້ທາງໜ້າພີ່ນ້ອງ <laughs> ເຈີດີອີກແລ້ວ ບ່າວເລັກພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ວັນສິນເນາະ ເພິ່ນຍ້າຍເຂົ້າສາກເນາະ ວັນສິນດັບບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຫອມກິ່ນທູດຂະໜາດ ບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ແຕ້ມຫຼືບໍ່. ມາພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ ມື້ນີ້ອອກໝາຍພີ່ນ້ອງ ມື້ວັນສິນ ສົງໄສຢ້ານໄດ້ເຈີດີຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ອອກໝາຍຄືນເດັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ແຕ້ມຫຼືບໍ່ເນາະ. ຖ້າວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະ ບ່າວເລັກຈະກູ້ເມືອເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຄືນວັນສິນເນາະ ມາກັບເດັກນ້ອຍແດ່. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປຫາເລາະຢາມວ່າຊິໄດ້ແຕ້ມຫຼືບໍ່. ຄັບພີ່ນ້ອງ ມາຢາມນຳກັນ ວ່າຊິມີແຕ້ມມີລຸ້ນຫຼືບໍ່ເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ຫຼັງນີ້ຮູ້ສຶກວ່າ ວ່າຈັ່ງໃດຫຼັງນີ້ ໂດນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຫູ ຈັ່ງໃດລະ? ຮູ້ສຶກວ່າຊິມີໂຕແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນຊິມີຖືໂດນນະ. ເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ້ມແລກມາແລ້ວ. ໂອ້ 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 ນວບ ນວບ ນວບ. ເອົາລະ ເອົາລະ ແຕ້ມແລກມາແລ້ວຄັບ. ໂອ້ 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 ນວບ ນວບພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຮວບ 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 ອີດຸກໄຊເຫຼືອງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມາ ຂໍອະນຸຍາດເກັບປາກ່ອນ. ນວບ ນວບ ນວບ.
มาครับ เก็บผงกระเทียมแป๊บ
น้ำเบิ่งในกล้องพี่น้อง
แต้มแรกมาแล้วครับ ไซส์สวยๆ เลย โอ้โห ไซส์จิ๋วครับ ขอเก็บ ขอเก็บ เดี๋ยวจะหลุด ไซส์สวยๆ หักเหงี่ยงมันก่อน ใครแต่ว่ามันกินเลิกพี่น้องเอ้ย มา โอ้โห มาแล้ว แต้มแรกแล้วพี่น้อง ถือว่ากลับอย่างเสือแหละ เอา ขออนุญาตเสียบเหยื่อพี่น้อง ก็อยากซ่าแหน่จักหน่อย
มันติดในมือแบบ
ไปพี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไป มาพี่น้อง มายามนำกันหลังนี่ ว่าสิมีแต้มหรือบ่เนาะ สงสัยเบ็ดสิมีอาการเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดคือเป็นจังซั่นล่ะพี่น้อง อยู่บ่ อยู่บ่เลยพี่น้อง โอ้โหย เบ็ดพันลูกข่วงเลย โอ้ย หลุดพี่น้อง หลุด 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 โอ้ย หลุดพี่น้อง โอ้ย เป็นตาเสียดายขนาด โอ้ย หลุด หลุด หลังนี่ อ๋อ เสียดายขนาด ไป ลุ้นหลังต่อไป ลุ้นต่อ ว่าสิมีแต้มหรือบ่ หลังนี่ ว่าจังได๋ โดนบ่หลังนี่ หลุดพี่น้อง หลุด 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 หลุดหลังนี่ โอ้ย เหยื่อเกลี้ยงเลย ขออนุญาตเสียบเหยื่อพี่น้อง
ເຫຼືອງຈຶ່ງປຶ້ງ. ໄປ ໄປລຸ້ນຕອງຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ໄປ ວ່າຈັ່ງໃດຫຼັງນີ້ ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ ຮະ ຮະ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບໍ່ຫຼັງນີ້? ໂອ້ຍ ຫຼູດອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼູດ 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 ຫຼັງນີ້ ໂອ້ຍ ພັນກໍເຂົ້າຄັກປານຫຍັງ. ໂອ້ຍ ສຽບເຫຍື່ອພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໄປລຸ້ນຫຼັງຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ບ່າວເລັກໃສ່ໃນນີ້ເນາະ ອີກຫຼັງໜຶ່ງ. ໃສ່ລະ. ສົງໄສຈະບໍ່ໄດ້ໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ສົງໄສຈະບໍ່ໄດ້ໃສ່ເນາະ. ໄປ ໄປລຸ້ນຫຼັງຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ພະຈັນນະເດີພີ່ນ້ອງ. ປາເຂົ້າໝຸ່ນອຸ້ຍປຸ້ຍເລີຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່ ໝຸ່ນອຸ້ຍປຸ້ຍເລີຍປາເຂົ້າ. ເອົາແລ້ວ ໂດນບໍ່ ຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຢູ່ ບໍ່ຢູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ຫຼູດ. ວ້າໂທ້ ເປັນຕາເສຍດາຍຂະໜາດ. ໂອ້ຍ ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາຢາມເບັດກົບນຳກັນພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິມີແຕ້ມຫຼືບໍ່ເນາະ. ບ່າວເລັກໃສ່ໄວ້ຫຼັງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງບ່າວເລັກເຫັນຮອຍມັນເຕັມຢູ່ເນາະ. ມາລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວຫຼັງນີ້ ເອົາແລ້ວ ໂດດແລ້ວ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ໃສສວຍເລີຍ. ໂອ້ຍ ໃສງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເອົາແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ໂອ້ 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 ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ. ນວບ ນວບ ນວບ. ໃສງາມໆເລີຍ. ໂອ້ຍ ນວບ ນວບ. ວ້າຍ ໝານໆແລ້ວ ຮົບ ຫຼັງດຽວ ໝານເອົາເລື່ອງວ່າ ໝານໆ. ເອົ້າ ບ່າວເລັກຂໍອະນຸຍາດເກັບກົບກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງໃຫ້ອ້າຍແລ້ວ ມາ ອອກ ອອກກັນນະ ຄຸມາດູ ຄຸ ຄຸ ຂີ້ກະເດືອນ. ມາພີ່ນ້ອງ ມາ ໝານໆແລ້ວ.
ไซส์สวยๆ เลย อื้อหือ
แปลกละ
โอ้โห หมานๆ พี่น้อง เห็นบ่ ใส่สวยๆ เลยครับ เห็นบ่ มันเหลื่อมบ่
เออ เห็น เห็น เห็นอยู่ พอเลย
โอ้ย ใส่งามเลยพี่น้อง หมานๆ ครับ
หักขามันเลยล่ะ
เออ เอา ขออนุญาตเสียบเหยื่ออีกก่อนพี่น้อง พอได้ลุ้น
อยู่สต็อป
โอ้ หมานๆ เจ๋งเป้ง มาลุ้นนำกันหลังนี่ ว่าสิมีผลงานหรือบ่ เอาจังใด โดนบ่หลังนี่ นัวบ่ หึ หึ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว ปลาหยังล่ะ หึ หึ เฮ้ย โอ้ โอ้ ใสสวยพี่น้อง ปลาดุกน้อยอีกแล้ว โอ้ย ใสงามๆ ครับ โอ้ย โอ้ย หมานๆ นี่ โอ้ มาแล้วพี่น้อง แต้มแรก แต้มแรก มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ใสสวยๆ ขอเก็บปลาก่อนพี่น้อง นี่ ใสสวยๆ เลยครับพี่น้อง ปลาดุกนา
หมวกมันหนาใจ
เห็นบ่
เห็น
ใสสวย เอาเก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปยามกันต่อเนาะ ยังบ่หลายหลังดอก เจ๋งเป้ง หมานแล้วมื้อนี้ เอา หมานๆ เด้อ รอบสองนี่
ພາແມບເຫຼືອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງ ມາລຸ້ນນຳກັນ ຫຼັງນີ້ເນາະ ເບັດກົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງນ້ອງບ່າວເລັກໃສ່ໄວ້ເນາະ. ມາລຸ້ນນຳກັນວ່າຊິຖືກຫຼືບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ໂດນແລ້ວ ໂດນແລ້ວ ເຮີ້ຍ ໃສ່ສວຍ ເຮີ້ຍ ໃສ່ສວຍ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ນວບເລີຍພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ເອົາ ເອົາ ໂອ້ຍ ໃສ່ສວຍ ໂອ້ ໂອ້ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ມັນມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ໂອ້ຍ. ມາແລ້ວ. ດຽວຍິງໄຟດູ ມາແລ້ວ ເຮີ້ຍ ນວບແລ້ວ ມາເລີຍ ໂອ້ ໃສ່ສວຍໆເລີຍ. ໝານ ໝານແລ້ວ ໝານ ໝານແລ້ວ.
ຊຽງເກັ່ງໝານເລີຍ.
ໂອ້ ທຳອິດບ່າວເລັກກໍວ່າຄິດມັນຊິບໍ່ຖືກຢູ່ໃດ ຫັກຂານະມັນຕິ. ມາກັບຊຽງເກັ່ງເນາະ ມື້ນີ້ມາຄືນເດັດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນໃດ ຢາກນອນແລ້ວ?
ຢາກນອນ ໜາວ.
ລອບແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ຖືວ່າບໍ່ໝານປານໃດເນາະ ແຕ່ວ່າກໍພໍໄດ້ແຕ້ມຢູ່. ຖ້າເບິ່ງລອບເຊົ້າເນາະ ບ່າວເລັກມາຊິມາກູ້ເບັດເນາະ ວ່າຊິໄດ້ແຕ້ມຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເຈີກັນມື້ອື່ນເຊົ້າເນາະ ໝານໆ. ມາພີ່ນ້ອງ ລອບເຊົ້າ ຕອນໄປຢາມບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເບິ່ງເນາະ ຝົນຕົກອີກ. ຕອນເຊົ້ານີ້ຖືວ່າໝານ ບ່າວເລັກຖືວ່າໝານເນາະ ໂດນໄຊໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຊແບບ ໂອ້ ເຄິ່ງກິໂລໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໄຊໃຫຍ່ເລີຍ. ປາຊ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບັດເບີ 15 ຢູ່ເສີຍນີ້. ໂອ້ຍ ເຈີຄັນເບັດຢ່າງດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຫັກ. ໄຊໃຫຍ່ເລີຍ ກິນຢູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຫຼູດ.
ໄຊຢ່າງໃຫຍ່ນະ. ຖືວ່າມາໃນຮອບເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ສຳລັບໝາຍນີ້ເນາະ. ເມື່ອຄືນນີ້ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໃສ່ເບັດກົບສອງຫຼັງ ໝານເສີຍ ໄດ້ສອງແຕ້ມ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກະ ຄັນມັກຄລິບນີ້ກະຝາກກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງ. ຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ວ່າຊິອອກໝາຍໃດພີ່ນ້ອງ. ເກັ່ງໆເດີ.